ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มา Lao Hai Fang ต่อไปครับ ขอบคุณครับ จากบทความทั้งหมดที่ผมได้เล่ามาของอาจารย์เดชานะครับ ซึ่งดุเดือดเผ็ดร้อนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และวันนี้นะครับ ผมจะนำบทความตอบโต้แบบโดนใจแบบจุกๆ ซึ่งไขข้อข้องใจและนำไปสู่ที่มาในทุกบทความของอาจารย์เดชานะครับ ช่วงนี้คนลาวติดตาม Facebook ของผมเยอะ และนำบทความของผมนั้นไปอ่านในช่อง YouTube กันเยอะมาก ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ความจริงของพระแก้วมรกต ทั้งเขียนตำหนินักวิชาการลาวที่พูดเท็จ รวมไปถึงประธานมวยลาวที่มั่วนิ่มในเรื่องกุนขแมร์ว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย ทั้งเรื่องวิเคราะห์เศรษฐกิจในประเทศลาวที่อยู่ภายใต้อำนาจของจีน รวมไปถึงลาวกับเขมรสองชาตินี้แหละ ที่จะเป็นพาหะนำสงครามและความแตกแยกเข้ามาอยู่ในอาเซียนด้วย และก็ไม่แปลกอะไรที่จะมีคนในรัฐบาลของสปป.ลาวที่จะไม่พอใจในบทความของผมเป็นอย่างมาก และผมก็รู้ด้วยว่ามีขบวนการสืบหาความจริงถึงบทความของผมว่าผมนั้นเป็นใครทำอาชีพอะไร และคำตอบที่ได้ก็คือ ผมเป็นแค่นักพูดไม่ใช่นักข่าว และเป็นนักการเกษตรเท่านั้น ประเด็นก็คือ ผมไม่เคยอยากจะเข้าไปวุ่นวายในสปป.ลาวให้มันเสียเวลาหรอกครับ ถ้าหากคนในสปป.ลาวไม่เข้ามาวุ่นวาย หรือมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับราชอาณาจักรไทยก่อน เช่นการออกมาพูดว่าโบกตอและกุนขแมร์ของเขมรนั้นเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย จากปากของนายสายสมรชัยสอนที่เป็นประธานมวยลาว ผมจึงจำเป็นที่จะต้องออกมาเขียนบทความเพื่อปกป้องประเทศของผม และนักวิชาการลาวที่ระดับผู้นำลาวให้ความนับถือ และออกมาพูดว่าดินแดนทางภาคอีสานทั้งหมดของไทยนั้นเคยเป็นของสปป.ลาวมาก่อน และแผ่นดินทางภาคกลางและภาคตะวันออกของไทยเคยเป็นของเขมรมาก่อนอีกด้วย ผมจึงจำเป็นที่จะต้องเขียนบทความออกมาตอบโต้ เพราะสิ่งที่นักวิชาการลาวออกมาพูดนั้นล้วนเป็นความเท็จทั้งสิ้น และแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะทำให้คนสองประเทศต้องเข้าใจผิดกันอย่างรุนแรง ในช่วงที่มหาอำนาจจีนได้เข้ามามีบทบาทในสปป.ลาว ผมบอกให้พวกคุณได้ทราบว่า แม้ผมจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งในราชอาณาจักรไทย แต่ผมก็รักแผ่นดินรักชาติของผมมาก และมีสิทธิเสรีภาพที่จะปกป้องประเทศชาติของผม ตามระบอบประชาธิปไตยของรัฐธรรมนูญในราชอาณาจักรไทย ผมจึงแตกต่างกันมากกับคนไทยที่เป็นพวกช่อง YouTube ของไทยบางคนที่เริ่มรู้สึกสบายใจจากการรับรองเลี้ยงดูจากผู้ใหญ่หลายคนในสปป.ลาว ถึงขนาดทำตัวเป็นกระบอกเสียงให้กับคนในพรรคคอมมิวนิสต์ลาว แถมยังแสดงความอวดรู้และให้ข้อมูลที่ผิดๆกับคนไทย และไปอวยผู้นำลาว แทบจะไม่เหลือเค้าของความเป็นคนไทย ที่ต้องคอยเดินตามตูดเขาแบบไม่มีศักดิ์ศรี กลัวไม่ได้กินไม่ได้นอนฟรีในประเทศลาว ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ทั้งประธานมวยลาวและนักวิชาการลาวได้ออกมาพูดดูถูกแผ่นดินไทย ก็เห็นยูทูบเบอร์ช่องนี้หุบปากเงียบไม่กล้าออกมานำเสนอความจริงสักอย่าง หลายคนในสปป.ลาวที่แชร์บทความของผมไปเป็นจำนวนมาก อาจจะไม่รู้ว่าผมคือใคร แต่ทางสปป.ลาวนั้นก็สืบรู้ในส่วนหนึ่งว่าผมคือนักการเกษตรเท่านั้น ผมก็ตอบว่าใช่ และไม่ใช่นักการเกษตรธรรมดาด้วย และมีแผนที่จะพัฒนาเกษตรของประเทศให้เป็นแหล่งผลิตอาหารขนาดใหญ่ของโลกด้วยในอนาคต และล่าสุดมีนักธุรกิจระดับยิ่งใหญ่ของประเทศเขมรได้เข้ามาติดต่อให้ผมผลิตปุ๋ยส่งขายให้เขา เพราะเคยนำไปใช้ในแปลงเกษตรเพื่อส่งออก ซึ่งก็ได้ผลดีมาก ผมก็ตอบปฏิเสธเขาแบบไม่ใยดี และไม่ได้สนใจว่ามันจะสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมากไปก็ตาม ผมสนใจประเทศชาติของผมมากกว่าที่จะไปสนใจทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติที่คอยหักหลังแผ่นดินของผมมาโดยตลอด อันนี้คือจุดยืนของผมนะครับ และก็ไม่เคยคิดที่จะไปทำประโยชน์ในประเทศลาวให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา แล้วให้กลุ่มคนพวกนี้มาคอยใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยด้วย คือถ้าผู้ใหญ่ทางโน้นไม่เริ่มก่อน ผมก็ไม่ได้นำประเทศชาติของคุณมาใส่ใจของผมหรอกครับ แต่ปัญหาที่คุณพูดถึงรัฐบาลของคุณประกาศใช้สกุลเงินหยวนของจีน มันเกี่ยวอะไรกับคนไทย ผมก็แค่วิเคราะห์ว่าคุณกำลังจะนำปัญหาขนาดใหญ่มาสู่ประเทศของผมก็เท่านั้น โดยที่พวกคุณลืมไปว่า ประเทศที่เขาเจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศของคุณมาอย่างยาวนานนั้น ผู้นำและประชาชนของเขาย่อมจะมีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ได้รอบด้าน ไม่ใช่มองด้านเดียวเหมือนผู้นำของพวกคุณ ผมไม่เคยสนใจหรอกครับว่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีนในสปป.ลาวของพวกคุณนั้น จะนิ่งดูดายเห็นคนในชาติของพวกคุณโดนค่าปรับถึง สองแสน กีบที่ไปทำผิดกฎจราจรในเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีนบนแผ่นดินของพวกคุณเอง โดยที่ไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวของพวกคุณ แต่ผมกำลังมีปัญหาใหญ่ที่เด็กๆนักเรียนในประเทศของคุณเป็นจำนวนมากมายที่มีอายุแค่เพียง สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ได้พากันทะลักเข้ามาทำงานในประเทศของผม รวมไปถึงคนหนุ่มสาวแทบจะหมดทุกหมู่บ้านในสปป.ลาว ก็มุ่งตรงเข้ามาทำงานในประเทศไทยกันหมด เพราะทั้งหมดนี้คือความอดอยากและยากจนของประชาชนในสปป.ลาว ที่มีผลมาจากการบริหารประเทศชาติของผู้นำพวกคุณกันทั้งนั้น ที่พวกคุณภูมิใจกันมากนั่นเอง ผู้คนนับแสนทะลักเข้าไทย ทั้งปัญหาคนว่างงาน อาชญากรรม จี้ชิงปล้น ความเจ็บป่วย และความอดอยากน่าเวทนา นี่คือปัญหาทั้งหมดของรัฐบาลไทย และเงินภาษีของประชาชนในแผ่นดินของผม ที่พวกคุณไม่เคยสนใจถึงผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านของคุณเอง ปากเสียอวดเก่ง ความรู้ต่ำ ยังมีหน้ามาอัดคลิปด่าและตำหนิผมด้วย คนในประเทศชาติของคุณมีอยู่แค่เจ็ดล้านคนเท่านั้น แต่ก็มีที่ดินที่กว้างใหญ่ไพศาล ธรรมชาติก็สวยงาม แร่ทองคำ แร่ธรรมชาติ และป่าไม้ก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ความเป็นอยู่ของประชาชนคนในชาติแค่หยิบมือเดียว กลับทุกข์ยากลำบากกันหมด สถานศึกษาก็เก่าทรุดโทรมกันหมด กระจายกันอยู่ทั่วแผ่นดินของคุณ ประเด็นมันอยู่ที่ปากเสีย ความลำบากของผู้คนในชาติของคุณ ประเทศชาติอื่นเขาไม่สนใจ และก็ไม่อยากมายุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว มีแค่สองประเด็นที่เรามายุ่งเกี่ยว คืออย่านำประวัติศาสตร์ที่เป็นเท็จมาใส่ร้ายเรา อย่าเข้ามาวุ่นวายเรื่องวัฒนธรรมของเรา หากคุณยังไม่มีความรู้ที่แท้จริง และทำให้วัฒนธรรมของเรามัวหมอง และก็อย่าเอานิสัยของฮุนเซนมาใช้กับคนในสยามประเทศ ประเทศของผมแม้จะมีปัญหาทางการเมืองมาโดยตลอด แต่ก็ไม่มีผู้นำคนไหนสักยุคสมัย ที่คิดจะนำแผ่นดินของชาติตนเองไปอยู่ภายใต้อำนาจของจีน ขนาดผู้นำไทยคนไหน แค่คิดจะให้ประเทศจีนเช่าแผ่นดินไทยยาวนานถึง เก้าสิบเก้า ปี ปัจจุบันนี้ผู้นำคนนั้นก็ยังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ในประเทศไทยเลย รวมไปถึงการสูญพันธุ์ลงทางการเมืองของพวกรัฐมนตรีขายชาติ ที่คิดจะให้รัฐบาลไปกู้เงินจีนมาสร้างทางรถไฟเชื่อมจีน ประเทศของผมไม่เคยใช้เงินสกุลใดมาซื้อและขายกันในราชอาณาจักรไทยเหมือนสปป.ลาวนะครับ ประเทศไทยรับเงินทุกสกุลที่ทั่วโลกเขายอมรับ แต่ต้องแปลงเป็นสกุลเงินบาทไทย และต้องผ่านจุดแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราของธนาคารเท่านั้น ถึงจะสามารถนำมาซื้อขายสิ่งของในผืนแผ่นดินไทยได้ ประเทศไทยมีสกุลเงินหยวนเต็มธนาคารแห่งชาติ และก็เอาไว้ค้าขายสินค้ากับจีนเท่านั้น และจีนก็ต้องใช้สกุลเงินบาทไทย หากจะนำสินค้าจากไทยไปจีน และทำกันมาเป็นชาติแล้ว ไม่ใช่ข้อมูลของยูทูบเบอร์ไทยหัวใจลาวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วนำข้อมูลมั่วๆมาลงใน YouTube แล้วก็ไปหลอกผู้หลักผู้ใหญ่ในสปป.ลาว การที่หลายประเทศร่วมลงนามการใช้สกุลเงินหยวนร่วมกันนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนสกุลเงินบาทมาใช้สกุลเงินหยวนของจีน มาเป็นสกุลเงินหลักเหมือนในสปป.ลาว และไม่มีรัฐบาลชาติไหนหรือรัฐบาลไทยคนไหนที่จะออกมาสนับสนุนให้คนในชาติ เดินถือเงินหยวนของจีนไปซื้อสิ่งของภายในประเทศของตน เหมือนในสปป.ลาวนะครับ หรือตามความเชื่อของ ติ๊กต็อก ลาว ที่ออกมาพูดตำหนิบทความของผม นอกจากนักท่องเที่ยวจีนหรือประเทศที่ร่วมลงนามกันเท่านั้น ที่สามารถใช้เงินหยวนซื้อสินค้าบางอย่างได้เท่านั้นในประเทศที่ร่วมลงนามกัน ถ้ารัฐบาลประเทศไทยของผมทำแบบรัฐบาลสปป.ลาวของคุณ ประเทศชาติของผมก็คงได้บรรลัยกันไปหมด เหมือนประเทศของคุณอยู่ในขณะนี้แล้วครับ ประเทศของคุณจะมีนโยบายให้ประชาชนของคุณใช้เงินกี่สกุลในประเทศของคุณก็ได้ ก็ไม่มีใครเขาว่านะครับ แต่ที่ผมเคยวิเคราะห์และเขียนบทความเตือนผู้คุณเอาไว้ ว่าถ้าเป็นแบบนี้สักวันหนึ่ง สกุลเงินกีบของคุณจะไม่มีค่าอะไรในสังคมโลกอีกต่อไป มันจะเป็นแค่เพียงเศษกระดาษเปล่าใบหนึ่งเท่านั้น และคนในประเทศชาติของคุณก็จะเลิกใช้เงินกีบไปแบบถาวร เมื่อรัฐบาลของคุณประกาศใช้สกุลเงินหยวนเข้ามามีอิทธิพลในประเทศของคุณเอง เหตุผลก็คือ สปป.ลาวไม่มีการส่งเสริมภายในของภาคประชาชนมาเป็นร้อยชาติแล้วในการผลิตส่งออกสินค้าได้เอง มีแต่ส่งออกแร่ธาตุและป่าไม้อย่างเดียว และให้จีนสัมปทานเหมืองแร่ และเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของทุกเขื่อนที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าส่งออกทั้งหมด รถไฟก็กู้เงินจีนดอกเบี้ยสูง อายุสัมปทานก็นานเป็นชาติ และก็ให้จีนเป็นผู้ที่มีอำนาจทั้งหมด เพราะจีนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งหมดนั่นเอง รัฐบาลของคุณเลยจนกรอบไม่มีเงินมาบริหารประเทศ ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศเป็นอย่างหนัก ผู้คนก็อดอยากกันเต็มประเทศ ประชาชนเกือบหมดประเทศของคุณก็ทะลักหลั่งไหลเข้ามาหางานทำในประเทศไทยแบบไปตายเอาดาบหน้า นั่นไงครับ คือสิ่งที่ผมเขียนเตือนพวกคุณ และมันจะส่งผลกระทบต่อประเทศของผม เพราะตอนนี้พวกคุณก็ออกมาร้องโหยหวน และขอร้องให้คนลาวกลับมาทำงานในประเทศของคุณ เพราะขาดแคลนแรงงานอย่างหนักในภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะค่าแรงนั้นมันแสนจะถูก แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศลาว มันโคตรแพงอย่างมากเลยทีเดียว เพราะต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด สาเหตุก็มาจากรัฐบาลลาวที่ไม่มีความสามารถที่จะผลิตได้เอง และเป็นเหตุที่ทำให้คนลาวเป็นจำนวนมากต้องหนีความอดอยากมาที่ฝั่งไทยนั่นเอง คนลาวไม่มีความสามารถที่จะไปถือสกุลเงินหยวนนะครับ แต่มีคนจีนกับลูกหลานของผู้นำลาวเท่านั้นที่พอจะมีกัน นอกจากคนลาวจะต้องไปเป็นลูกจ้างคนจีน และคนจีนก็จ่ายค่าแรงเป็นเงินหยวน แรงงานลาวก็เอาเงินหยวนนั้นมาซื้อสินค้าจากคนจีนไปใช้ ต่อมาก็มีคนจีนเป็นจำนวนมาก อพยพลงมาไล่ที่ทำกินของคนลาว มาทำการค้าในลาว ใช้คนลาวในประเทศเป็นแรงงานลูกจ้าง ทุกอย่างซื้อขายเป็นสกุลเงินหยวนหมด ไม่เอาเงินกีบ ลูกหลานผู้นำลาวก็เปิดร้านค้าหรือเป็นหุ้นส่วนกับคนจีน ค้าขายร่ำรวยมีแต่ผลกำไรร่วมกัน โดยมีคนลาวเป็นแรงงานชั้นต่ำรับจ้างทั่วไป ลูกครึ่งเวียดจีนก็ไม่มีปัญหา รับได้ทั้งเงินหยวนและเงินดอง นักธุรกิจไทยก็ไม่มีปัญหาที่จะไปค้าขายในลาว รับได้ทั้งเงินบาทเงินหยวนและเงินดอง แต่สกุลเงินกีบนั้นก็ไม่มีใครเขาเอาก็เท่านั้น ข่าวล่าสุดเส้นทางสายไหมของจีน อิตาลีคือประเทศแรกที่ถอนตัวออกจากข้อสัญญาร่วมกันกับจีน แค่ปีเดียวเท่านั้น อิตาลีขาดดุลการค้าให้กับจีนมากถึงกว่า สองแสนล้านเหรียญ จากสินค้าของจีนเป็นจำนวนมากที่ทะลักเข้าสู่ประเทศอิตาลีด้วย และก็เหลืออดเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา คนในชาติก็ต้องแหกขี้หูขี้ตามาฟังช่องข่าวเดิมๆที่อวยแต่จีน และหลอกคนไทยซ้ำๆว่าจีนจะเป็นเจ้าแห่งมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก อัตรา ซี พี ไอ ของจีนมีแต่จะพุ่งพรวดพรวด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนว่าเศรษฐกิจของจีนในตอนนี้กำลังจ่อคอหอยสหรัฐอเมริกาแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียวนี่แหละที่เขียนบทความคัดค้านช่องข่าวทีวีพวกนี้มาโดยตลอดว่ามันไม่มีทางเป็นจริง ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือฝ่ายวิเคราะห์ความเจริญในภาคเศรษฐกิจของธนาคารกลางของโลกที่จะออกมาแจ้งว่าปัจจุบันประเทศชาติใดที่มีเศรษฐกิจที่ดีที่สุด และประเทศไหนที่นักลงทุนควรจะมาลงทุนมากที่สุดในเวลานี้ พอเห็นตัวเลข ซี พี ไอ ของจีนในปัจจุบันนี้แล้วที่เป็นข้อมูลจริง ซี พี ไอ ของจีนในปีนี้ผ่านมาแล้วมากกว่า สี่ เดือน เติบโตแค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากที่มีการคาดหมายกันว่าเศรษฐกิจจีนในปีนี้จะมี ซี พี ไอ สูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่า ซี พี ไอ นั้นคืออะไร ซี พี ไอ คือ Consumer Price Index หรือดัชนีราคาผู้บริโภค เป็นตัวเลขทางสถิติที่ใช้วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการที่ครอบครัวหรือผู้บริโภคซื้อหามาบริโภคเป็นประจำในปัจจุบันที่เปรียบเทียบราคาในปีที่กำหนดไว้เป็นฐานนั่นเอง นอกจาก ซี พี ไอ ของจีนจะโตแบบตัวสล็อตค่อยๆคลืบคลานแล้ว ผลปรากฏว่าอัตราการว่างงานของคนจีนในปีนี้ทะลุเพดานไปแล้ว หลังจากที่พวกมหาเศรษฐีของจีนได้พากันหนีออกนอกประเทศกันหมด จึงไม่มีธุรกิจให้คนจีนได้ทำเหมือนแต่ก่อนนั่นเอง นอกจากนี้คนจีนยังมีปัญหาการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ ที่แทบจะไม่มีคู่ค้าสั่งสินค้าจากจีนเลย เป็นเพราะเหตุผลของสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยกันหมดทั่วโลก และสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียด้วย แต่จีนกลับคิดการใหญ่ อาศัยช่วงจังหวะนี้จะทำให้ประเทศของตนเป็นประเทศมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลก แต่เมื่อข้อมูลจริงจากเศรษฐกิจภายในของจีนออกมาเป็นแบบนี้ ก็ยังคงไม่มีทางเป็นไปได้นั่นเอง ในขณะเดียวกัน ประเทศที่คิดหวังจะพึ่งพาแต่จีนอยู่ประเทศเดียว ก็เตรียมตัวมอดม้วยมรณาเอาไว้ได้เลย เพราะการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนนั้นในปัจจุบันผ่านไปแล้ว สี่ เดือนกว่า ซี พี ไอ ของจีนนั้นเติบโตเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นย่อมแสดงว่าคนจีนทั้งประเทศจะมีกำลังซื้อลดลงแบบฮวบฮาบ และการนำเข้าสินค้าของประเทศคู่ค้ากับจีนก็ลดลงตามไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องพลังงานต่างๆ เหมืองแร่และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จะต้องลดลงตามไปด้วย และจะตามมาด้วยสินค้าภาคการเกษตรทั้งหมดที่จีนจะมีความต้องการสูง แต่ประเทศคู่ค้าจีนจะไม่สามารถผลิตขายส่งให้จีนได้ เพราะเกิดสภาวะเอลนิโญที่จะทำให้เกิดความแห้งแล้งที่กินระยะเวลาที่ยาวนานหลายเดือนนั่นเอง รัฐบาลไทยเตรียมตัวรับมือแรงงานจากลาว เขมรและเมียนมาที่จะยิ่งทะลักเข้าประเทศไทยเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆในปีนี้ และรัฐบาลไทยควรจะหันมาส่งเสริมให้คนในชาติเป็นเจ้าของกิจการให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อแข่งขันกับทุนผูกขาดในประเทศชาติ เพื่อเพิ่มกำลังในภาคการผลิตที่สร้างมูลค่าสูงขึ้นในประเทศชาติต่อสินค้าการส่งออก และผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในชาติ ข้อมูลนี้จะทำให้ประเทศลาวกับเขมรได้ตายอย่างเขียดสมใจอยากไปพร้อมกับพี่ใหญ่ของพวกเขานั่นเอง ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ และท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด แชร์ความคิดของท่านได้ที่ช่องความคิดเห็นได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอด ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ